สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ พี่น้องคะ เมื่อคืนฝนตกแบบโคตรแรงน้ำท่วมทุ่งนาแล้วค่ะ วันนี้จะพามายามลอบนะคะ อาตัดมาทำไมลูก จะมายามลอบ ไป ไปนำหน้าเลยจะไปทางไหน
ไปนี่
ไปทางนู้นเดินไปเลย มายามลอบค่ะ รอดูรอชมนะคะ นี่บรรยากาศทุ่งนา เขียวขจีเลยค่ะฝนตกเมื่อคืน
ไปมา
ไปไปรอดูกันเลย เดินไปแล้วครับ น้องตาลนำหน้าเลยกับตามา
มามา
น้ำแบบเยอะมาก ท่วมแล้ว ตอนแรกน้ำมันบ่มีเนาะค่ะ มาดูรอบเลย
ถูกไหม
จะถูกไหมจ๊ะ น้ำเยอะขนาดนี้ไม่เหลือนะ อยู่ตรงนี้แหละลูก อ่ะยืนตรงนี้ อ่ะยืนตรงนี้
ใช่
เออ รอรุ้นกัน
อุ๊ยน้ำแห้งเถอะวะ
น้ำไหลแห้งบ่ ได้บ่ละพอ
ไทย
<laughs> ได้ตัวนึง ตัวตาย
เอา
ได้ตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ได้ มันคือบ่ได้ฮะ
โอ้น้ำ ล้นมาหัน
ไม่ได้นะ
โอ้ถือว่า
บ่ถึกเนาะ บ่ถึกครับพี่น้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่ง หลอบอีกอันหนึ่งเนาะว่ามันจะถึกบ่ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยปั๊บฝนตกใส่เลยค่ะถ่วมเลย
ปาปา
ตึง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 ตุ้ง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 ตึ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 ง
น้ำเต็มเลยวะ ลนไปทางพูนตีนี่ น้ำแห้งโพด
ตึงตึงตึงโอ้โหหมานมากค่ะ ได้ตัวเลย
น้ำมันแห้ง
หนามันแห้ง
อู้ น้ำพัดมืออื้อเลยวะ
บรรยากาศยามเช้า สดชื่นเสมอ ไปทางใดอีกเพาะ
เอาทิ้งไปที่ทีเนี้ย
เถียงนาหน่อยค่อยนา ขึ้นเลยยุบ <laughs> ไปเลย
เฮ้ยอย่าลงเลยลูกหมอก
เดี๋ยวค่อยไปลงอยู่นู่นลูก
เปียก เปียก อืม
อย่ามันตกกระแทกหน้า
ตกน้ำท่วม
น้ำมันท่วมเลย
เอาคนจะตกอยู่นะ
โอ้โห <laughs> เดินเองไม่ได้ดอกลุงมันไกล เพิ่นก็อยากเดินเองได้นะ คุณบ่ให้มาหาอุ้มเพิ่น
เดี๋ยวหอดนั่นก่อน
เดี๋ยวอีกนิดเดียวลูกจะถึงแล้ว
ลง
เดินมาไกลอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ลง
โอ้นเทียง อืมตรงนี้มันก็แป้นแล้วนะยางได้
ไหนดีแล้ว ตกน้ำท่วมได้ เดินดีๆเลย ครับ
เดินดีเดินดี
อืม นี่ก็ใช้บริการที่เอง
เอ้ย เอ้ย
อ่านดีมันนี่
เพิ่นบ่ให้มาจับได้ อืม
ก้มลงมากเลย เขาบอกเขาเสมอดีใช่ปะเงียบเลยวะ
<laughs> เรื่องของหมู่เฮา
เจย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 นี่เนาะ
<laughs> บ่ บ่เสมอกันพ่อเม็ด
เดี๋ยววันนี้ดูนี่เขาเบิ่งคนหนึ่งก่อน
ของเขาหนาจังว่า
มันบ่ถือดอกนั่นป้าน แล่แซวอยู่เลย
นี่ถึงแล้วรอบที่สอง เป็นจังได ถึกบ่ อะเกย
<laughs> ถืออยู่ปลาเข็ง
ถึกประมาณหาหกโตนะคะปลาเข็ง สะสมไปเรื่อยๆเพราะ ได้คือกันล่ะ
สมอยู่ได้หลอบสองอันเอง
<laughs> เอา ยามไปสู่มือเนาะมันก็สิได้ตัว
เหลือง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เขาไปหาเมื่อคืนก็ได้อยู่ตัวบ่แม่นบ่
เดี๋ยวกบ บนบ่อย่าลงครับอย่าลงด้วย
อย่านะลูกมันสิตก มันคือบ่ถึง อย่าลูก นี่ค่ะ ดูหน่อยสิ
ลาถึง
<laughs> โอ้ยสะสมกันไปเรื่อยๆเอาไปทอดเอาไปปิ้งเด้อ
อย่าอย่าไปลูก โอเคมันก็เนี่ย
บ้านกัน ไปทางไหน
พี่ก็ได้ ไปดูเขาน้ำ
เดินเข่าบ่
ดีบนนี้บนลมสิตก ขึ้นดีดิ
ให้อุ้มทะลูกอุ้มบ่
เออ บาดกันแท้หมดน้ำ
น้ำท่วมทางหมด ท่วมกันแท้หมดแล้ว
อย่าจับอย่าจับอย่าจับอย่าสิบาทมือ
ข้าวยังไม่ออกรวงนะคะพี่น้อง
ไปตรงเลยตรงเลยมาพี่
<laughs> ไหนเดินไปทางผีเด้อ เอาถุงปุ๋ยมาพอเขาจะถือ
โอ้ย
โอ้ <laughs> เบียกหมดเลย
ตกน้ำกระโลกกระโปกเปก
ตกน้ำตาม
ไป ไปวันนี้ อย่าจับมันเรื่องมันสิบาทมือเดี๋ยวพออุ้มไป
<laughs> ตกน้ำค่ะ ตอนนี้น้องสตาร์ทอยู่นู่นค่ะพี่น้องพูนอยู่พูน <laughs> แม่ก็จะเดินมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวน เมื่อวานไม่ได้มาดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนนะคะ นู่นน้องสตาร์ทอยู่พุ่น บอกใกล้นึง ไป